อ่า อ่ะสวัสดีครับ กลับมาแล้ว โอ้โห โหดจริงๆ รับสี่ครับ อะไรอะตัวอะไรอะ อืม ตัวใหม่แฮะ ยังไม่เคยได้ อุ้ยเบาเสียงก่อน ฟัก อุ้ยเสียงดังนะ อะไร ฟัก
กินหยิบรีโมทพัดลมดิ
อุ้ยเสียงดังนะ เสียงดังไหม เสียงดังไหมเสียงดังไหม อ่ะขอโทษนะครับผม พอดีที่บ้านไม่ค่อยเงียบนะฮะ อ่าดูดิมี ในทีมมีหรือเปล่า ไว้เหรอ ไว้ไว้อ่ามี เราได้บวกสามแล้วอ่ะ โอ้โห จี จี อ่ะ The fuck โอ้โหบวกสาม โอ้โห สุดยอด เล่นต่อ ด่านนี้หัวร้อนนะครับ มาเบย มาเบย อุ้ย เสียงดังไหม ขอโทษนะฮะ มาอัดตอนไม่ว่าง กูหัวร้อนเลยนะครับ อืม อ้าว ทำไมกูไม่ใช้ตัวไอรอนแมววะ กูกดผิด ไปเปลี่ยน กอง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  กอง โอ้ย กูกดตัวสามดาวไว้สี่สิบไอ้ห่ำ ตัวกากซะด้วย ด้วยไหมล่ะ โอเค มานะครับ เออ โอ้ยโอ้ยโอ้ย The fuck เชี่ย ไอ้สัตว์ แม่งเอ้ย ร้อนอีกแล้วกู เสือกไปขยับไง อย่างนี้กู เปลี่ยนกัน เปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยน
แบนมันเล่นมาไม่ไหวไม่ไหว
อ่ะ อ่ะ ขอลาไปกัน เล่นคอม ไอ้สัตว์